เราจะก้มหน้าก้มตาทำงานรูปแบบเดิมหรือจะเป็นองค์กรที่มีแต่หลักการทฤษฎีมีแต่โมเดล
อืม
แต่ไม่เอาโมเดลหลักการทฤษฎีเหล่านั้นมาใช้ อย่างเป็นรูปธรรมหรือเปล่า หรือว่าเราจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้หรือ learning organization ไม่รู้นะครับ ผมคนหนึ่งอะผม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 จะเรียนให้ทราบว่า ภาพของการเรียนรู้ร่วมกันพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งนะนี่คือวิธีการที่ดีที่สุด ใครที่มีอะไร
ของมันชัดของกล้องเลย
ในวิชาชีพเดียวกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
ดีกล้องชัดกว่าครับ
ในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเกินใครหรอกครับ ไม่มีฮะ ไม่มีทฤษฎีใดที่ดีที่สุดในโลกไม่มีครับ มีแต่ทฤษฎีการปรับประยุกต์ใช้มีแต่ทฤษฎีของการอยู่ร่วมกัน ป่าวสินนี่เจ็ดสิบแล้วยังมานั่งเรียนกับผม แล้วโดนครูอีกต่างหากนะถ้าไม่ส่งงานไม่ได้ต้องส่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการเรียนรู้ ร่วมกันวันนี้เราต้องการเป็นองค์กรที่ที่สามตรงนี้มมรล้านนาของเราถ้าเดินขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เราจะขึ้นไปถึงแม้จะ ไม่ ยิ่งใหญ่อะไรมากมายแต่เราก็เป็น small is beautiful คือเป็นมหาลัยเล็กๆแต่ มันสุดยอด วิบากกรรมผมจริงๆนะ แนวคิดพื้นฐานครับ เราย้อนกลับมานิดนึง ย้อนกลับมานิดนึงวันนี้องค์กรของเราเนี่ยหน่วยงานของเราอยู่สภาพไหนอยู่ตรงไหน วันนี้เรื่องของ เขาเรียกว่าความรู้เป็นฐานหรือ knowledge knowledge base เนี่ย เราใช้กันมานานแล้วครับแต่เราลืมมองข้ามอีกตัวหนึ่งคือ competency base ก็คือเรื่องของสมรรถนะเป็นฐาน สมรรถนะผู้นักศึกษาก็ดีสมรรถนะครูบาอาจารย์ก็ดี เราอยู่ตรงไหน
จะออกไหม
วันนี้สพทเองเคลื่อนไหวตัวเร็วมากครับสพทได้มีเกณฑ์การประเมินครู
เขาแจกทุกคน
ด้านสมรรถนะดิจิทัลขึ้นมาแล้ว มีอยู่สามระดับครับ เรามาปรับใช้ก็ไม่เดียวนะ หนึ่งระดับความจำครับคือจำแล้วก็ใช้ สองระดับทักษะครับ และสามระดับประยุกต์ใช้ครับ แต่เนี้ยฮะอย่างที่ท่านเห็นนะกล้องตรงนี้ฮะคือการประยุกต์ครับเนี่ย กล้องยูแคมธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับแต่สามารถใช้แทนไอ้ตัวนี้ได้ครับเนี่ย ตัวนี้นะผมทายไม่ผิดสองหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้สองหมื่นกว่านะฮะ ตัวใหญ่เป็นสองแสนนะแต่ตัวนี้เท่าไหร่ ห้าร้อย
ถูกว่าอืม
ห้าร้อยครับ รวมขาและแข็งแรงด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพูดเรื่องนี้เราก็ใช้ประโยชน์เยอะมหาศาลเลยนะ โอเคครับนี่คือเรื่องของการ สร้างสมรรถนะ ด้านดิจิทัล ในสามระดับตอนนี้พวกเราเองเรากำลังประยุกต์ใช้ โอเคครับ องค์กรของเราในอนาคตเป็นอย่างไรตอนนี้เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันละ เมื่อกี้ท่านลองให้ดูที่ไปอุตรดิตถ์มานะ ผมนึกถึงอยู่ครั้งหนึ่ง ป่าพระสิงห์จำได้ไหมที่มอเกษตรไอมอแม่โจ้ทำได้ออกไปชุมชนถูกไหมแล้วไปสร้างโมเดล ให้กับนักศึกษาที่อยู่ในชุมชน อย่างครบวงจร ตอนนี้ท่านรองกำลังว่าจะเลือกพื้นที่ตรงนั้นนะแล้วทำตอนนี้ท่านลองทำที่ไหนนะที่อุตรดิตถ์ใช่ไหม ตอนนี้เรามาช่วยกันทำที่เชียงใหม่ครับของล้านนาของเราถ้าสามารถเลือกโรงเรียนสักแห่งหนึ่งขึ้นมาแล้วเราเข้าไปพัฒนาของทั้งระบบ ตั้งแต่อนุบาลในด้านการศึกษานะด้านการศึกษาอนุบาลประถมมัธยมส่งเข้ามาถึงระดับมหาลัยหรือถ้าสร้างอาชีพให้ชุมชนอันนี้ถือว่าเป็นการบริการวิชาการที่เป็นโมเดลได้เลย อย่างนี้เป็นต้น เราจะทำอย่างไรครับที่ทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมประเทศชาติ เราจะทำอย่างไรครับ ที่ให้บรรลุ ผลข้อที่สาม และจะมีอะไรเป็นตัวบ่งบอกว่าบรรลุแล้วสำเร็จแล้วอันนี้คือคำถาม โอเคครับผมไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้มันเข้าสู่โลกยุคใหม่ที่พวกเราเองใช้ e-learning กันมาตลอด ผมต้องขอบคุณเลยนะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นไอดอลผมเลยนะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปต่างประเทศโอ้ยท่านสามารถตัดต่อวิดีโอให้เสร็จภายในสามนาทีห้านาทีก็อวดกันแล้วอ่ะ โอ้ยตั้งแต่นั้นผมผมเกิดเก็บไอเดียขึ้นมาแล้วโอ้ยทำยังไง ไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กไม่ต้องใช้ใช้แค่มือถือ อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เกิดก็เกิด ไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้ แต่วันนี้ท่านท่านทราบไหมครับมันอยู่ครั้งหนึ่งผมลืมโน้ตบุ๊กนะผมต้องบรรยาย ผมใช้มือถือตัวเดียวตรงนี้ผมสร้าง PowerPoint ได้เดี๋ยวให้มีโอกาสค่อยๆแนะนำกัน เดี๋ยวแนะนำกันใช้มือถือเนี่ยครับสร้าง PowerPoint ได้แล้วก็นำเสนอได้ด้วย อะไรเงี้ยครับ วันนี้ e-learning ครับเราจะมาสู่คำว่า Flip Classroom ทำยังไง Flip แปลว่าพลิก ปัญหาต่างๆที่เรามองเห็นที่เรามีอยู่ตรงนี้ถ้าเราก้าวข้ามมันได้นะครับ จริงๆเราทำอยู่แล้วครับแต่เราพลิกนิดเดียวเท่านั้นเองพลิกตรงไหนครับ คอนเซ็ปต์ใหม่นะฮะ Flip Classroom คือคอนเซ็ปต์ใหม่ในห้องเรียนในอนาคตที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในห้องเรียนวันนี้ ผมมองเห็นแล้วครับตั้งแต่ผมมาสอนที่นี่เนี่ยผมมองเห็นแต่ละห้องแล้วมีเทคโนโลยีพร้อมหมดเลย เราไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีที่ราคาเป็นแสนแสนไม่จำเป็นครับ เพราะผมเองผมออกตัวนะผมออกตัวผมก็ได้ได้ข้อคิดได้แนวคิดมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้อาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรนะที่เขามาอบรมเราที่กาดสวนแก้วอ่ะ อาจารย์คนนั้นที่อยู่ในเต่าอ่ะ
ใช่
อาจารย์สงัดเอามานะ เขาพูดคำหนึ่งเหมือนเอ้ยเขาไม่ได้จบเทคโนโลยีแต่เขาสามารถใช้เทคโนโลยีได้ เราได้ข้อคิดตรงนี้ไง ไม่มองว่า concept ต่างๆที่เราจะใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนทำเนี่ย ของมมรล้านนาเรามีพร้อมหมดแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นราคาเป็นแสนๆแต่ที่เรามีอยู่เอามาประยุกต์ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร Flip Classroom คืออะไรครับ Flip Classroom เนี่ย Flip Classroom เนี่ยคือ concept ใหม่ของห้องเรียนที่นักวิชาการทั่วโลกกำลังทดลองใช้อยู่ Flip Classroom เป็นการผสมผสานกันระหว่าง e-learning ในห้องเรียน นะครับกับห้องเรียนจริง concept คือ ป๋าวสินทำไปแล้วนำร่องไปแล้ว
เอาหาเรื่อง
ผมยังไม่ทันกันเลยเนี่ยพรุ่งนี้จะสอนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ส่งให้นักศึกษาเลย
เอาไหม
concept คือให้นักศึกษาดูวิดีโอการสอนที่บ้านหรือเอกสารที่เป็น สื่อดิจิทัลทั้งหลายส่งไปก่อนล่วงหน้าครับ ส่งไปก่อนล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์หรือ Smart Drive โดยให้นักศึกษาไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่ส่งไปก่อนครับ ส่งไปแล้วสามารถเด็กสามารถเรียนตามความเร็วตัวเองและพูดคุยนักศึกษาคนอื่นหรือถามคำถามอาจารย์ผ่านระบบออนไลน์ได้หมายความว่า
ท่านก็ ขอถามตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
กรณี เราส่ง PowerPoint หรือ เป็น Word ก็ตามให้เด็กให้เด็กก่อน
ครับ
สมมติวันจันทร์เปิดเทอมใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เราส่งแล้วว่าให้เด็กๆเนี่ยอ่านศึกษาตรงนี้ก่อน ถามว่าจัดเข้าใน Flip Classroom ไหมครับ
เนี่ยครับอันนี้คือ Flip Classroom ละ คือกลับด้าน แทนที่อันที่สองนะเราเปลี่ยนห้องเรียนเป็นห้องกิจกรรมที่เน้นสมรรถนะ มากกว่าเนื้อหาความหมายคือทุกวันนี้เราเอาเนื้อหาไปเสียเวลาในการสอนในห้องนึกออกไหม
อืม
เอาเนื้อหาไปสอนในห้อง เราเสียเวลาตรงนั้นอ่ะ แล้วเอาการบ้านไปให้เด็กทำที่บ้าน แต่ Flip Pad กลายเป็นว่าเอาเนื้อหาให้ศึกษาก่อน แล้วในห้องเรียนกลายเป็น Project Approach กลายเป็น พี บี แอล เป็น Problem Based อะไรก็ได้ที่ท่านจัดกิจกรรมหรือมาทำการบ้านหรือมาทำแบบฝึกหัดหรือมา สร้างสมรรถนะ ของนักศึกษา เพราะหัวใจการศึกษาคือไม่ได้อยู่ที่ knowledge อย่างเดียว ถูกไหมฮะมันยังมีเรื่องของ practice มันมีเรื่องของ process ถูกไหมครับ
ไปแล้วก็เอามาเอาเอามาโชว์กัน
อ่า
เอามาถกกัน
เอามาถูกเอาเวลาตรงนั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
วิพากษ์วิจารณ์
ใช่
หาองค์ความรู้ใหม่
ใช่ร่วมกันจะได้ประโยชน์ต่อไหมอันนี้คือคือวิธีคิดของอ่าที่ ที่ที่ผ่านคลาสรูมนะเอ่อตอนนี้ป่าสินส่งส่งมาแล้ว ส่งไปเรียนรู้ก่อนส่งไปศึกษาครับ แต่เวลาสอนก็ เราจะใช้หลักการหกสิบ สี่สิบหรือเจ็ดสิบ สามสิบหรือแปดสิบ ยี่สิบ หมายความว่า ครูจะพูดมากที่สุดไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะไปสรุปเนื้อหาก่อนล่วงหน้านะ ทำกิจกรรมแล้วสรุปปิดท้าย ที่เหลือจะเป็นเรื่องของ พี บี แอล เพราะเป็นเบส
มันมันอยู่ที่เนื้อหาวิชาพี่
ใช่อยู่ที่หกสิบ สามสิบ สี่สิบอยู่ที่พิจารณาแต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่ผ่านมา อันนี้นี่คือนี่คือคือ concept ของพี่ไผ่ วิธีนี้นักศึกษามีเวลาดูการสอนของอาจารย์ผ่านวิดีโอออนไลน์ดูกี่ครั้งก็ได้
หืม อะไรก่อน
พี่พี่เสริมนิดนึง
เสียบเลยเสียบเลย
อย่างวิชาของทีเนี่ยโน้ตอิงเนี่ยมันต้องเป็นแปดสิบยี่สิบ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ไหม ต้องทักษะเยอะๆ
สัดส่วนให้ทักษะ
อ่า ใช่
เนอะนะ คือแทนที่จะฟัง
ใช่
ครูทั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรเนี่ย นะครับวิธีนี้นักศึกษาดูออนไลน์ก่อนสามารถปรึกษาพูดคุยกับเพื่อนหรืออาจารย์โดยโปรแกรมสนทนาออนไลน์ได้ในห้องเรียนอาจารย์ให้นักศึกษาทำงานเกี่ยวกับเนื้อหาที่ผ่านวิดีโอเพื่อทำความเข้าใจหลักการความรู้ผ่านกิจกรรมโดยอาจารย์เป็นผู้ให้คำแนะนำเมื่อนักศึกษามีคำถามหรือติดปัญหาแก้ไขได้นั่นหมายความว่า เวลาของอาจารย์อยู่กับนักศึกษาในห้องเรียน ไม่ปฏิเสธกับการสอนออนไลน์นะครับ ผมทึ่งมากเลยนะช่วงนี้การศึกษาครูอยู่ที่ชุมพรนะ มันเอาวิธีการสอนวิธีการขายออนไลน์อ่ะ มาใช้กับการสอนอ่ะเรียกร้องความสนใจ มันมีกระดิ่งงานนึงนะมามามาตอนนี้พร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยังกิ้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 งถ้าพร้อมแล้วเอาว่าไงเลขที่แปดได้ไงเลขเจ็ด มันสร้างความสนุกอ่ะ เพราะธรรมชาติการเรียนรู้มีสี่ข้อนั้น หนึ่งเรื่องที่เรียนใกล้ตัวไหม ถ้าเป็นเรื่องไกลตัวไม่อยากเรียนแล้วไม่สนใจถูกไหมฮะ สองเร้าใจน่าสนใจไหม ลองเอ่ยเอ่ยเอ่ยสิครับหลับ แล้วที่หนักกว่านั้นครับสอนออนไลน์ครับที่นักวิชาการพูดกันมาคือให้เปิดกล้องทุกคน เคยเห็นไหมครับ เพราะการเปิดกล้องคือปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับคนเรียนที่อยู่ต่อหน้า สนใจไม่สนใจถูกไหมครับแต่ถ้ามันปิดกล้องอะไรปั๊บ มันทำอะไรไม่รู้อะ เห็นไหมมันทำอะไรไม่รู้ว่าปิดกล้องแล้วอยู่ไหนไม่รู้ครับหลับหรือทำอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเวลาสอนออนไลน์นะให้เปิดกล้องเพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงต้องเห็นแววตากัน เพื่อปฏิสัมพันธ์ ระยะหลังผมเลยเลยบอกสั่งให้เปิดกล้องทุกคนต้องเปิดกล้องทุกคนคุณต้องสนใจเวลาที่เรียนไม่ว่าคุณอยู่ในรถคุณก็ต้องเปิดกล้องคุณทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ปิดกล้อง แต่ปิดเสียงต้องปิดนะเพราะไม่งั้นเสียงมันจะสะท้อน เขาเรียกปฏิสัมพันธ์อันนี้แหละครับ นี่คือหลักการของ Flip Pad หลักการ Flip Pad คือใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีอยู่ครับ บวกกับกิจกรรมในห้องเรียนเนื่องจากเวลาในห้องเรียนมีจำกัด นะครับการที่นักศึกษาเข้าใจหลักการความรู้บางอย่างอาจเวลาไม่พอดังนั้นการศึกษาความรู้จากการสอนผ่านวิดีโอที่อาจารย์ได้บันทึกไว้แล้ว
บ่ได้ล่ะ อันนี้เอามาแต่ไส
รวมถึงการอ่านหนังสือเพิ่มเติมปรึกษาเพื่อนหรืออาจารย์ออนไลน์สามารถทำได้ล่วงหน้านอกห้องเรียนนอกเวลาเรียนในห้องเรียนอาจารย์ก็สร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะกับการทำงานที่ออกแบบไว้เพื่อนักศึกษาลงมือตรงนั้นอาจารย์ก็เดินสำรวจดู
กล้องไหน เอากล้องไหน อ๋อ ผ่าน Google Meet ก็ได้
ในห้อง นะครับคอยให้คำแนะนำหลักตาม
เอาไปไป Google Meet
ที่มันเข้าใจยากปัญหาที่นักศึกษาพบวิธีการนี้นักศึกษาเข้าใจความรู้เชื่อมโยงหลักการมากยิ่งขึ้นไม่เสาที่สำคัญไม่ง่วงด้วย
เปิดเมลเลย
ฉะนั้นปัญหาที่ท่านหัวหน้าฝ่ายการศึกษาท่านอาจารย์สงัดพูดเมื่อกี้คือ งานเยอะๆตัวนี้ต่อไปนี้งานเอามาทำในห้องครับ เอามาทำในห้อง ไม่เข้าใจศึกษาปรึกษากันแต่เนื้อหา คอนเทนต์ให้ไปก่อน ปัญหานี้จะจบครับ ถูกไหมครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูต่อครับ อันนี้ห้องเรียนปกติครับ ตั้งใจเรียนในห้องเรียนทำการบ้านสงสัยไม่
อืม เห็นแล้ว
ไม่มีใครซักถามศึกษาบทเรียนทางอินเทอร์เน็ตก่อนเข้าเรียนสงสัยซักถามเข้าใจอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างห้องเรียนปกติกับห้องเรียนขับได้ ถ้าสอนปกติ ถ้าสอนปกติ ในมุมมองของนักศึกษาอาจตามไม่ทันไม่เข้าใจไม่กล้าถามเพราะนี่เป็นคือธรรมชาติของเด็กไทยอยู่แล้ว ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ครับ ไปอบรมสัมมนาที่ไหนขอนั่งหลังไว้ก่อนมาก่อนขอนั่งหลังไม่อยากมานั่งนะเพราะเคยชินกับการเป็นนักเรียนหลังห้องนะ ฉะนั้นถ้าสงสัยอะไรไม่กล้าถามมีอะไรสงสัยไหมเงียบ อาจารย์ไม่มีช่องว่างให้ถามเนื้อหาเยอะอัดแน่นในเวลาจำกัดปรึกษาเพื่อนก็โดนอาจารย์ดุถามก็ไม่ได้ ดุกดิกก็ไม่ได้ เมื่อกลับมาบ้านทำการบ้านไม่ได้ก็ต้องลอกเพื่อนตลอด ก๊อปปี้ตลอด แล้วก็สะสมความไม่เข้าใจตลอดทั้งเทอมในมุมมองของอาจารย์ก็สอนเมื่อปีที่แล้ว